วันนี้ทางสปสช.แล้วก็สมาคมโรคไตจัดกิจกรรมวันไตโลกค่ะภายใต้คำขวัญไตวายไม่ตายไวแค่ปรับใจและปรับตัวนะคะโดยนายแพทย์ศักดิ์ชัย กาญจนวัฒนาเลขาธิการสปสช.นะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ กันตชูเวสศิรินายกสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยได้ร่วมเสวนาให้ความรู้ผ่านทาง Facebook Live ในหัวข้อไตวายไม่ตายไวแค่ปรับใจและปรับตัวสิทธิประโยชน์การรักษาของผู้ป่วยไตวายเรื้อรังรวมทั้งมีการสาธิตการทำอาหารคลีนดีมีประโยชน์เมนูอร่อยลดความเสี่ยงโรคไตนะคะเลขาธิการสปสช.บอกว่าโรคไตเป็นโรคที่สร้างความทุกข์ทรมานให้กับผู้ป่วยและต้องใช้เงินในการรักษามากการหลีกเลี่ยงโรคไตก็คือต้องดูแลตัวเองด้วยหลักการง่ายๆก็คือไม่กินอาหารเค็มจัดหรือไม่เติมเครื่องปรุงรส ในส่วนของสปสช.แม้จะมีผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังมากขึ้นแต่ก็มีอัตราการเข้ารับการรักษาเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะปัจจุบันนี้มีผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายในสิทธิ์บัตรทอง หกหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเก้า รายค่ะใช้งบประมาณค่ารักษาพยาบาลกว่า เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะคะซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังสามารถเข้าถึงการรักษาได้พอสมควรในระบบการดูแลของสปสช.ทั้งการล้างไตผ่านทางช่องท้องการฟอกเลือดด้วยไตเทียมเครื่องไตเทียมนะคะการผ่าตัดปลูกถ่ายไตซึ่งนโยบายของรัฐบาลมีแนวทางบูรณาการโรคไตวายเรื้อรังให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทุกกองทุนสุขภาพซึ่งสปสช.เห็นชอบในหลักการนี้แล้วเช่นเดียวกันเพื่อให้ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังสามารถเข้าถึงการรักษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ